สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ เงาะ Channel นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม MIR4 นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นคำถามที่หลายคนถามเข้ามาเยอะมากครับว่าพี่ครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะทำชุดฟ้าเนี่ยนะครับเราควรจะเริ่มทำจาก ชิ้นไหนก่อน เริ่มจากอะไรดี นะครับวันนี้มีคำตอบ ก่อนอื่นเลยนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคุณนึกถึงอุปกรณ์ Gaming Gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับผมรับประกัน2ปีเปลี่ยนใหม่ให้เลยทันทีนะครับไม่มีซ่อมและสำหรับใครนะครับที่ชอบเติมเงินเกมนะครับยังไงผมฝากร้านเติมเกม RICHMAN Shop ไปด้วยนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% แน่นอนสนใจเติมเงินเกมไหนนะครับยังไงก็กดลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับผมมีให้เลือกเติมเยอะแยะเลยครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคำถามโลกแตกว่าเฮ้ยพี่ มันยังไงดีนะครับในการทำชุดเนี่ย นะครับ ผมจะไล่ให้ดูแล้วกันนะครับว่าที่ผมมีเนี่ยทั้งหมดเป็นยังไง ดูที่ขวานครับขวานเนี่ยคือออฟอะไรครับพลังโจมตีกายภาพความแม่นยำแล้วก็เพิ่มความเสียหายโจมตี skill นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเอา เป็นดาบมันก็จะกลายเป็นลดความเสียหาย skill นึกออกปะแค่นั้นเองตรงข้ามกัน ต่อมาครับเสื้อนะครับผมทำอะไรเสื้อเป็นป้องกันทั้งพลังป้องกันเวทและพลังป้องกันกายภาพ และที่สำคัญเนี่ยทำให้เราเนี่ยโดน monster ตบเบาลงนะครับและที่สำคัญก็คือเพิ่ม Critical Damage นะครับผม Critical Damage หมายความว่าเมื่อติดคริแล้วมันจะแรงขึ้น นะครับผม ต่อมานะครับ กางเกงนะครับกางเกงเนี่ยออฟอะไรอะพี่กางเกงมันมีอะไรวะกางเกงเนี่ยมีเลือดนะครับผมมีพลังป้องกันกายภาพแล้วก็มี เพิ่มความเสียหายโจมตีผู้เล่น ก็คือเอาง่ายๆว่ากางเกงเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณใส่สายโจมตีก็คือตีคนแรงถ้าเกิดว่าคุณใส่สายป้องกันก็จะกลายเป็น โดนตีเบาลงก็คือหมายความว่าโดนคนตีเราเบาลงแค่นั้นเอง มันจะต่างกันแค่ออฟเดียว ต่อมาครับมือนะครับมือมีอะไรครับมีเลือดนะครับผมความแม่นยำนะครับผมแล้วก็โจมตี monster แรงขึ้นและโจมตีผู้เล่นแรงขึ้น นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนสายก็จะกลายเป็นโดนผู้เล่นตีเบาลงนะครับผม ต่อมารองเท้าครับรองเท้าเนี่ยก็จะมีพวกเลือดพลังป้องกันกายภาพหลบหลีกแล้วก็เพิ่มความเสียหายโจมตีทั้งหมด สร้อยครับ ก็จะเป็น MP นะครับแล้วก็ <coughs> พลังโจมตีกายภาพ Critical นะครับแล้วก็ลดความเสียหายบอส ต่อมานะครับในส่วนของกำไลก็จะเป็นหลักๆก็คือเนี่ยนะครับเพิ่ม damage ทุบนะครับแล้วก็ป้องกันอาคมโจมตีอาคมแล้วก็ MP นะครับ ต่อมาก็คือแหวนครับอันสุดท้ายครับแหวนเนี่ยจะเป็นพลังป้องกันกายภาพ พูดผิดครับพลังโจมตีกายภาพและพลังโจมตีอาคมนะครับเพิ่มความเสียหายในการโจมตีบอสแรงขึ้นแล้วก็เพิ่มความเสียหายโจมตีทั้งหมด ดังนั้นถามว่าควรทำอะไรก่อน นะครับมันก็จะมีอยู่3ชิ้นให้คุณเลือก มันอยู่ที่ว่า คุณอยากทำอะไรก่อนแต่ถ้าเป็นผม มี3ชิ้นนะก็คือขวานมือแล้วก็รองเท้า แต่ถ้าผมจะแนะนำควรจะทำมือก่อน มือเนี่ยนะครับมันจะได้ทั้งเลือดความแม่นตีมอนแล้วก็ตีคนแรง ดังนั้นนะครับผมควรจะทำมือก่อน นะครับและต่อมาล่ะครับต่อมาก็คือควรจะทำขวาน เพราะขวานเนี่ยจะได้พลังโจมตีกายภาพหรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายนักเวทนะครับยิงเวทมนต์ยิงนู่นยิงนี่เนี่ยมันจะได้แบบ เป็นสายโจมตีแบบเต็มๆนะครับเพราะว่ามันมีทั้งพลังโจมตีทั้งความแม่นนะครับผมแล้วก็โจมตี skill บอกเลยว่าความเสียหาย skill เนี่ยนะครับแม่งแรงมากนะครับผม ดังนั้นคุณต้องเลือกเอานะครับระหว่างขวานนะครับผมกับมือแต่ถ้าผมแนะนำอ่ะจำไว้ว่าทำมือก่อนแล้วก็ตามด้วยขวาน แล้วก็ตามด้วยรองเท้านะครับรองเท้ามันมีนะครับมันมีทั้งหมดก็คือมันมีเลือดมันมีพลังป้องกันกายภาพมันมีหลบหลีกและมันมีเพิ่มความเสียหายจาก ต้องพูดว่าเพิ่มความเสียหายการโจมตีทั้งหมด คำว่าทั้งหมดเข้าใจนะก็ทั้งหมดจริงๆ ดังนั้นนะครับ3ชิ้นนี้จะเป็นตัวแปรหลักเลยถ้าให้ผมแนะนำก็คือมือ ขวานแล้วก็ตามด้วยรองเท้า ต่อมานะครับผม หลายๆคนก็ถามว่าแล้วถ้าประดับล่ะพี่จะทำอะไรก่อน ประดับเนี่ยจะมีอยู่2ตัวก็คือ1ก็คือตัวสร้อยนะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการให้มันติด critical นะครับหรือคุณต้องการอยากจะให้แบบว่ามันติด critical บ่อยๆให้คุณเน้นที่สร้อยเพราะว่าสร้อยเนี่ยจะเพิ่ม critical เห็นไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็นแหวนเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งคือแรงเข้าใจคำว่าแรงไหม แรงก็คือหมายความว่ามันจะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพพลังโจมตีอาคมเพิ่มความเสียหายในการโจมตีทั้งหมด นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือตีบอสแรงด้วย คุณก็ต้องเลือกเอาแล้วว่าเฮ้ย มันจะมีอยู่2 choice ประดับเนี่ยระหว่างสร้อยนะครับผมกับแหวนคุณจะเอาอะไรแต่ถ้าให้ผมแนะนำนะ ผมพูดจริงๆว่าช่วงแรกของคุณก็คงยังไม่ค่อยคิดหรอกดังนั้นเนี่ยให้คุณทำแหวนก่อน นะครับผมพอทำแหวนเสร็จเนี่ยแล้วคุณค่อยมาทำสร้อย แล้วทีนี้ในชุดอุปกรณ์เนี่ยนะครับที่เหลือเนี่ยคุณจะทำเสื้อแล้วก็กางเกงแล้วก็ตามด้วยกำไลเนี่ยคืออันสุดท้าย เพราะว่ากำไลเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นของทางเวทมนต์แต่ว่าถ้าเกิดว่า คุณเป็นสายเวทมนต์เนี่ยนะครับคุณก็มาทำอันนี้ก่อนก็ได้ นะครับในส่วนของกำไลก่อนนะครับผม แค่นั้นเองนะครับง่ายๆเลยเนี่ยเรียงง่ายๆเลยนะครับมือ ขวานรองเท้าแล้วก็ถ้าเป็นกายภาพนะก็จะต้องเป็นแหวนแล้วก็ เป็นสร้อยนะครับแล้วก็เป็นเสื้อกางเกงแล้วก็ตามด้วย กำไลหลังสุดเลยนี่คือสายกายภาพ ส่วนถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายเวทคุณก็เรียงเอาเองง่ายๆเองนะครับคุณแค่สลับแหวนกับกำไล เนี่ยแค่นี้ก็จบแล้วนะครับ สำหรับนะครับผมสำหรับการ เลือกนะครับว่าลำดับเราควรจะทำอะไรก่อน ก็มีอยู่เท่านี้แหละนะครับผมเสริมให้อีกนิดนึงหลายๆคนมักจะถามว่าเฮ้ยพี่ ทำไมอ่ะตอนแรกขวานพี่มันบวก5ทำไมอยู่ๆกลับมาเป็นบวก6วะ ทำไมเนี่ยเสื้อพี่ตอนแรกมันบวก5ทำไมมันเป็นบวก7ได้ไงวะพี่ตีบวกเพิ่มขึ้นไปเหรอ จาก5เป็น6แล้วก็จาก6เป็น7เหรอไม่ใช่ นะครับสำหรับ คนที่อยากรู้ก็คือ มันไม่ใช่ว่าเป็นการที่แบบว่าตีบวกทีละระดับระดับระดับขึ้นไปครับเกมนี้เนี่ยนะครับถ้าคุณตีบวกสมมุติว่าตอนนี้คุณยังเป็นขั้น1อยู่นะไม่ได้เป็น IV แบบผมแล้วคุณเอาอาวุธเนี่ยไปขึ้นเป็นขั้น2โดยการที่ใช้ไม่บวกกับไม่บวกนะครับผมก็คือใช้แบบไม่มีขีดมาผสมกันพอผสมกันเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่ว่าคุณจะมี option ตรงนี้ยังไงนะครับผมไม่ว่าคุณจะมีตีบวกยังไงจำไว้ว่ามันจะเหลือศูนย์หมดเลย มันจะหายหมดเลย และไม่มีการย้ายบวก นะครับตามหลักแล้วเนี่ยถ้าเป็นเกมอื่นอย่างพวก R X R M อะไรพวกนี้มันจะมีวิธีการย้ายบวกก็คือหมายความว่าเอาบวกอันนี้ไปใส่ไว้ในอีกอาวุธหนึ่งแล้วเอาอีกอาวุธหนึ่งเนี่ยนะครับมาสับอีกทีหนึ่งอันนี้ไม่มีนะครับถ้าเกิดว่าคุณตีบวกแบบไม่มีขีดก็คือพอคุณเอาไปรวมเป็น1ขีดปุ๊บทุกอย่างหายหมด นะครับตีบวกใหม่ยัดออฟใหม่หวังว่าจะเข้าใจนะครับแล้วที่สำคัญที่ผมตีขึ้นบวก7เนี่ยไม่ใช่การตีแบบตี5 6 7อย่างนี้ไม่ใช่มันคือหินกระโดด ผมจะอธิบายให้ง่ายๆก็คือหินเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3แบบ ก็คือเอาง่ายๆคุณไม่ต้องดูขอบนะ หินเนี่ยจะมีทั้งหมดก็คือเป็นหินรูปสีแดงอย่างนี้คือหินตีบวกหรือหินเสริมประสิทธิภาพปกติ แล้ว2นะครับก็จะเป็นหินสีเหลือง หินสีเหลืองเนี่ยจะเป็นหินที่เวลาเราตีมันจะมีโอกาสกระโดดตั้งแต่1ถึง4คำว่ากระโดด1ถึง4หมายความว่าสมมุติว่า คุณมีอาวุธบวก4อยู่แล้วคุณตีขึ้นไปเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณใช้หินแดงตามปกติอันเนี้ยนะครับมันก็จะขึ้นแค่บวก1แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้หินเหลืองเนี่ยมันก็จะมีโอกาสได้ตั้งแต่ บวก5ถึงบวก8นึกออกใช่ไหม พอ4แล้วก็เป็นอะไร5 6 7 8ดังนั้นคุณจะกระโดดตั้งแต่บวก4ขึ้นไปเดียวเป็นบวก8เลยนั่นคือแม็กซ์สุดแล้ว อย่างผมเนี้ยผมทำได้แต่ละส่วนเนี่ยพอมันโดดขึ้นไปติดเป็น6แล้วมีอันเนี้ยหลุดมาเป็น7นึกออกป่ะ ก็แค่นั้นเองหินมันเป็นหน้าตาเป็นยังไงอ่ะมาดูผมเปิดประมูลให้ดูแล้วกัน อ่ะตลาด นี่ดูหินก้อนนี้ก่อนคุณเห็นไหมหินสีม่วงนะครับจำไว้นะมันจะมีสีแดง สีเหลืองสีม่วง สีม่วงเนี่ยจะเป็นหินที่เอาไว้ลด ตอนแรกเนี่ยผมบวก5อยู่ใช่ไหมครับผมก็เลยเอาหินม่วงอันนี้เนี่ยนะครับไปทำการตีบวกพอผมตีบวกเสร็จปุ๊บเนี่ยจากบวก5มันจะเหลือบวก4ติด 100% นะครับพอเราถอยออกมาจากบวก5ปุ๊บมันจะลงมาเหลือบวก4พอเหลือบวก4เสร็จปุ๊บนะครับให้เราเอาหิน ผม search แล้วกันหิน นี่เห็นไหม เนี่ยนี่ เห็นไหม พอเราตีเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับให้เราเอาหินสีเหลืองเนี่ยมากระโดด หินสีเหลืองเนี่ยคุณเห็นไหมว่ามันมีโอกาสเพิ่มตั้งแต่บวก1จนถึงบวก4ก็คือหมายความว่าคุณสามารถ ได้ตั้งแต่บวก5จนถึงบวก8ถูกปะเพราะมันสามารถกระโดดได้4ขั้นอยู่ที่ดวงของคุณถ้าเกิดว่าคุณใช้หินก้อนนี้แล้วกระโดดปึ้งขึ้นมาเป็นบวก5ก็เรียบร้อยคุณก็ต้องไปใช้หินม่วงมาลดลงใหม่ให้เหลือ4ถามว่าทำไมต้องกระโดดที่4เพราะว่าการกระโดดที่4ขึ้น5เนี่ยเวลาแตกอาวุธไม่หาย แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปกระโดดตั้งแต่5ขึ้น6ถ้าเกิดว่าคุณตีแตกคือหายไปเลย ง่ายๆนะครับนี่ก็คือผมก็บอกเทคนิคเอาไว้ให้แล้วกันสำหรับ ใครที่แบบว่างงๆเรื่องว่าทำไมบวก6บวก7บวก8เนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับก็ทำอย่างที่ผมบอกนี่แหละนะครับแล้วก็หินเนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพคุณก็ดูแล้วกันเนี่ยอย่างหินกระโดดเนี่ยไม่ต้องไปซื้อนะบอกเลยว่าหินกระโดดเนี่ยมันมีแจกใน quest นะครับผมจะเปิดให้ดูเป็นตัวอย่าง เอาไว้เป็น option เสริมแล้วกันเนี่ยคุณพยายามไปทำ quest ลึกลับตรงนี้ให้หมดเลยนะครับ quest ลึกลับตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณไปทำได้เนี่ย มันจะแจกมาในหินเห็นไหม แจกมาใน quest ในกล่องนะครับ กินน้ำแป๊บ โอเค พวกหินกระโดดเนี่ยนะครับมันจะอยู่ตาม quest นะครับเนี่ย เห็นป่ะเนี่ยพวกตาม quest เนี่ย แล้วก็ เนี่ยเห็นป่ะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเคลียร์ quest ลึกลับพวกนี้ นะครับคุณก็จะได้พวกหินพวกนี้แหละสัตว์ฟ้าก็อยู่ในนี้เห็นไหม เนี่ยสัตว์ฟ้าก็อยู่ในนี้ตั้งกี่ตัวเนี่ยเห็นป่ะ นี่ก็มีสัตว์ฟ้าครับนี่เห็นไหม ดังนั้นคุณอย่าลืมว่าหินกระโดดเนี่ยมันมีและที่สำคัญเนี่ยยิ่งคุณเลเวลสูงขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวมันก็หาง่ายครับคุณทำ world quest อันนี้จบเนี่ยคุณจะได้ประมาณ10กว่าเม็ดคุณอยากรู้ว่า quest ลึกลับพวกนี้ทำยังไงให้คุณเอาชื่อ quest เนี่ยไป search มันมีคนทำ quest อยู่แล้วเนี่ยเจ้าของแหวนเนี่ยคุณก็พิมพ์เข้าเจ้าของแหวนแล้วก็ตามด้วยเมียโฟหรือว่าเนี่ยปีศาจกระทิงหญิงคุณก็พิมพ์คำว่าปีศาจกระทิงหญิงแล้วตามด้วยเมียโฟเดี๋ยวคุณก็เจอเองอ่ะมันจะมีคนที่เขาทำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมเองอ่ะขี้เกียจทำนะครับก็ประมาณนี้ทั้งเทคนิคและวิธีการเล่นถึงแม้แต่การตีบวกแล้วก็การไล่ลำดับขั้นให้ผมบอกให้เรียบร้อยหมดแล้วยังไงก็อย่าลืมครับฝากไว้ด้วยครับเงาะ Channel นะครับผมชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใครสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้ะจุ๊บจุ๊บ